ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลกับพี่อดินไปส่งน้องอนาที่โรงเรียนมานะคะ พี่อดินไม่ได้ไปโรงเรียนนะทุกคนเพราะว่าโรงเรียนของพี่อดินอ่ะเขาจัดตั้งเป็นสนามสอบโอเน็ตนะเขาก็เลยปิดโรงเรียนอดินก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ได้ไปโรงเรียนเหมือนเดิมเนาะเบลไปส่งน้องอนาที่โรงเรียนกลับมาแล้วเบลก็เลยพาอดินแวะเข้าไปซื้อพวกของกินของใช้กลับเข้าบ้านด้วยนะคะ ทุกคนค่ะที่โลตัสแล้วก็แวะไปที่ร้านค้าขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างเพื่อที่จะไปซื้อท่อ PVC เบลได้ท่อ PVC 4 หุ่นมาประมาณ 10 เส้นนะคะ เบลจะซื้อมาทดลองในการทำตัวสปริงเกอร์ก่อนที่เบลซื้อมา 10 เส้นนะเพื่อที่จะลองทำด้านบนดูก่อน ถ้าเขาโอเคหรือเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเราต่อได้อะถ้าทางเดินน้ำของเราอ่ะมันโอเคเบลก็จะซื้อมาเพิ่มแล้วก็ติดให้มันรอบบ้านไปเลยนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการ ที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งรดน้ำต้นไม้เสียเวลาเนาะเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะคะ เป็นแรงสนับสนุนที่ดีในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้เบลนะคะ พี่เขาติดตามเบลมานานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเห็นว่าเบลย้ายมาอยู่บ้านใหม่ ก็เลยให้เป็นของขวัญวันเข้าบ้านใหม่นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูเบลกับเด็กๆมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ทุกคนเบลก็มาล้างจานนะคะ วันนี้ว่าจะทำกับข้าวให้พี่อดินกินด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาต่อเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะล้างจานอุ้ยว่าเป็นงานบุญค่ะ ทุกคนล้างจานย่ำใดล้างไปซะทุกอย่างเลยเบลก็หันมามองมาเห็นแอ่งน้ำของเราเนาะก็ขุ่นมากแบบสกปรกมากเบลก็เลยต้องจัดการทำความสะอาดของเขาสักหน่อยนะคะ ทุกคนเบลตอนนี้ติดใส่ถุงเท้ามากเลยว่าเท้าเบลแตกมากทุกคนเบลเดินที่ปูนเนาะแล้วแบบเท้ามันแตกเจ็บมากเลยเบลก็เลยใส่ถุงเท้าไว้ตลอดเวลา แล้วเวลาที่ล้างจานเบลก็เลยต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ ทุกคนใส่รองเท้าบูทล้างจานสะดวกสบายมากเลยค่ะล้างจานเสร็จแล้วก็ล้างโอ่งทำความสะอาดตรงที่ เราล้างจานนะคะ เวลาที่มันแห้งมาอย่างเงี้ยมันก็สะอาดสะอ้านอยู่แล้วนะคะ มุมตรงเนี้ยที่เบลทำแทงน้ำอ่ะก็เบลทำเองทั้งหมด แล้วก็มีพี่เขยมาช่วยเดินท่อ PVC ให้นะคะ ก็มีความรู้มาจากพี่เตยกับพี่เขยนี่แหละว่าทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ตัวสปริงเกอร์เบลก็ไปหาความรู้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ทำไม่ยากเลยนะทุกคนดูเขาทำเขาก็แบบเดินทางน้ำให้มันเรียบร้อย แล้วก็แค่น้ำเราแรงตัวสปริงเกอร์มันก็ออกมาอยู่แล้วนะคะ น้ำที่บ้านเบลก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะทุกคนถึงจะเป็นน้ำบาดาลก็เถอะ ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะน้ำไม่ค่อยไหลก็จริง แต่ว่าถ้าเราต่อน้ำประปายังไงน้ำมันก็แรงนะทุกคนล้างจานล้างแอ่งล้างอะไรทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็จะมาแช่พวกผลไม้ที่ว่าเบลซื้อมาจากโลตัสนะทุกคนเบลเห็นเชอร์รี่เขาขายเป็นกล่องนะทุกคนกล่องละ59 บาทได้เยอะอยู่นะ เบลก็เลยซื้อมาให้พี่อดินกับอนาก่อนที่จะกินเราก็ต้องแช่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ แช่ไว้สัก 10-20 นาทีเนาะเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานนะคะ ทุกคนก็จะแช่ไว้แบบนี้แล้วก็จะล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยแล้วไปใส่ตู้เย็นเนาะน้องอนาเลิกเรียนมาก็จะพอดีแหละทุกคนก็จะได้กินเชอร์รี่แบบเย็นๆฉ่ำๆเนาะ ดีกว่ากินไอศครีมนะทุกคนเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยเด็กๆเขาท้องเสียกันเยอะเบลไม่ค่อยให้ลูกกินไอศครีมสักเท่าไหร่เนาะพี่อดินอันกับอนาอยากกินมากๆเวลาไปเซเว่นหรือไปร้านค้าเจอถังไอศครีมนี่ต้องไปยืนแอบแอบมองๆแต่ว่าเบลไม่ให้กินทุกคนเพราะว่ากินทีไรเจ็บคอทุกทีแล้วก็ ไม่สบายทุกทีกลัวมากกลัวว่าลูกจะได้ไปนอนโรงพยาบาล <laughs> เบลบอก คือเราก็ดูมีลูกสองคนเนาะทุกคนดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะแล้วน้องอดินเนี่ยเวลาที่นอนอ่ะเขานอนกับคนอื่นไม่ได้ไงเขาติดเรามากอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเบลก็เลยไม่ได้อยากไปนอนที่โรงพยาบาลเลยก็พยายามที่จะไม่ให้ลูกเจ็บป่วยนะคะช่วงเที่ยงของวันนี้เบลก็จะ ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะกับพี่อดินนะถามพี่อดินแล้วว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกับเบลหรือเปล่าเขาบอกว่าอยากกินอยู่เบลก็เลยมาเก็บผักที่อยู่ในบ้านของเรานี่แหละเบลอะมองเห็นตอนรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าว่ากวางตุ้งอะผักกวางตุ้งอะมันก็โตมาแล้วต้นสองต้นนี่แหละมันโตกว่าเพื่อนเลยเบลก็เลยจะไปเก็บเขามากินนะคะก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอกไก่เนาะเบลไม่ใส่เส้นนะทุกคนก็จะเอาเห็ดเข็มทองมาเป็นเส้นแทนแล้วผักเผือกอะไรในบ้านเราก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ผักบุ้งก็ยังไม่โตมากเบลก็เลยเอาผักสลัดที่มันแก่แล้วอ่ะทุกคนเอาแต่ใบมันแล้วก็เอามาต้มลดความขมของเขาก็คงจะกินได้นะเก็บผักในสวนในบ้านของเรานี่แหละดีกว่าไปซื้อเขานะคะทุกคนค่ะเกาเหลาถ้วยหนึ่งก็ประมาณ50 บาทเนาะถามว่าอิ่มไหมมันก็อิ่มแหละแต่ว่า เราก็กินคนเดียวไงทุกคนทำแบบนี้เบลซื้อน้ำซุปฟ้าไทยที่มันเป็นน้ำซุปปรุงรสของก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอะเทใส่น้ำใช่ไหมแล้วมันก็จะได้น้ำซุปแบบก๋วยเตี๋ยวแบบอร่อยอร่อยเลยเบลก็จะมาต้มใส่ผักแล้วก็จะต้มเส้นมาม่าแล้วก็อกไก่ให้พี่อดินนะคะทุกคนอารมณ์ของเบลวันนี้ก็เป็นแบบเงาๆเศร้าๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเบลอะส่งของทุกรอบไม่เคยมีปัญหาเลยนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้แบบเปลี่ยนบริษัทขนส่งใช่ไหมที่เบลบอกไปคือแบบเบลสู้ค่าส่งไม่ไหวจริงๆลูกค้าก็สู้ไม่ไหวจริงๆไปที่ไหนก็แพงเหมือนกันหมดเลยแล้วแบบว่าพอเราเปลี่ยนเนาะแล้วคิดว่ามันจะไม่มีปัญหาไงทุกคนพอเอาไปแบบตกหล่นเยอะมากแล้วก็แบบว่าของไม่ถึงกล่องยับยู่ยี่โอ้โหสุดยอดเลยเบลก็แทบจะแบบเป็นลมเลยนะทุกคนคือเบล โทรหาคนที่ complain อ่ะตามของให้แบบว่าอีลุงตรงนางกัน3วันแล้วแบบโอ้ยโอ้ my god ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วแหละทุกคนนะแต่ว่าของบริษัทสีแดงก็ไม่เคยมีปัญหาหรอกทุกคนแต่ค่าส่งอะแพงมากแล้วเบลไปส่งผักล่าสุดที่ว่าเบลไปส่งผักที่มันเบลเก็บผักเป็นชุดผักรวมใช่ไหมอะแล้วทีนี้เขาก็เลยถามเบลว่าเบลส่งผลไม้จริงๆหรือเปล่าเบลก็เลยบอกว่ามันเป็นผักมันไม่มีผลไม้บางวันมันก็จะมีลูกเซียนท้อบางวันมันก็จะไม่มีเขาก็เลยบอกเบลว่าถ้าไม่ได้ส่งผลไม้จะไม่ได้ราคาพิเศษก็จะได้ราคาเต็มเท่าเต็มเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เก็บค่าส่งของลูกค้าตามความจริงเนาะคือเขาลดให้เบล ก็ส่งให้แบบนั้นแต่ว่าพอเขาไม่ลดแล้วอ่ะทุกคนคือค่าผักเราประมาณ 40-50 บาทแต่ค่าส่งก็ไป 60-70 แล้วอ่ะบางทีมันก็ไม่ไหวเบลก็เลยแบบท้อมากเลยทุกคนไม่รู้แบบ จะทำยังไงต่อเบลก็สู้ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวเลยเบลก็นั่งเครียดอยู่นี่ไม่รู้จะทำยังไงของที่ตกหล่นไปก็ยังไม่ได้รับเลยบางคนก็ได้รับเร็วบางคนก็แทบจะไม่ได้รับเลยแบบนานมากกว่าจะได้เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยโอ้เบลแทบจะเป็นลมแล้วทุกคนค่ะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วเหนื่อยมากๆเลยตอนนี้ ถ้าต่อไปนะคะทุกคนค่ะเบลเองก็จะส่งของน้อยลงแล้วก็ถ้าใครรับค่าส่งไหวเบลก็ส่งให้นะคะแต่ว่าถ้ารับไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะเบลเองก็จะหาอย่างอื่นทำไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะมันบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเกินกำลังของเราแบบมากเกินไปเบลก็คงจะต้องหยุดไว้นะคะทุกคนมันเยอะเกินอ่ะมัน เข้าใจแหละว่าค่าขนส่งอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำมันมันก็แพงขึ้นข้าวของเครื่องใช้มันก็แพงขึ้นทุกวันเนาะทุกคนเข้าใจในทุกๆฝ่ายตัวเราก็เหมือนกันเดี๋ยวเราเองก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะทุกคน บางครั้งอะทุกคนเบลก็อยากจัดโปรส่งฟรีให้ลูกค้านะคะแบบมันแบบเราซื้อผักเราเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็อยากจัดโปรส่งฟรีนะแต่ว่าค่าส่งเงี้ย70 80บางทีมันเยอะมากๆเบลก็บางครั้งก็แบบสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะตัวเราเองก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วแหละทุกคนเบลก็เข้าใจทุกๆคนเพราะทุกวันนี้เงินมันก็หายากเนาะมันไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆลูกค้าคนไหนสู้ไหวเบลก็ขอบคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนกันด้วยดีเสมอมา แต่บางทีมันก็แพงเกินไปเนาะตัวเบลเองขนาดเบลไปส่งเบลยังแบบว่าอู้แพงมากเลยมาดูบิลแบบ50-60อะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้แต่ก่อนมันแค่35เนาะคือเขาให้เบลมาตั้งแต่แรกเนาะทุกคนแต่ตั้งแต่ตอนแรกน่ะคือเขาบอกว่าเขาก็ตีให้แบบว่า35 บาทอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินนี้เนาะทุกคนเพราะว่าถ้าเบลทำแบบว่ายอดให้แบบ 1,000 บ้าน ใน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายอดเบลมันไม่ถึงเนาะบางวันมันก็ได้บางวันมันก็ไม่ได้เหมือนที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละแล้วคราวเนี้ยพอมันไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่า ลบชื่อเราออกจากแบบว่าลูกค้าที่แบบว่าได้ส่วนลดพิเศษอะไรอย่างงี้แล้วทีเนี้ยก็เลยมาได้ราคาเต็มนะทุกคนพอราคาเต็มปุ๊บตอนแรกมันก็แบบ มะขาม2กล่องอ่ะมันตั้ง40นะทุกคน40บาทเลย2กล่องเองไม่ถึงโลเลย มะขามยังไม่ถึงโลเลยทุกคน40บาทเนาะ 3-4 กล่องขึ้นไปเนี่ยก็50-60เลยนะแบบราคามันก็แบบนี้เลยเบลก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วทุกคนค่ะพูดแล้วก็ท้อเนาะทุกคนเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็พยายามสู้ต่อไปแหละเพราะว่ายังไงเราก็มีลูกอยู่2คนมันก็ต้องสู้กันไปคนอื่นอาจจะลำบากมากกว่าเราด้วยซ้ำตัวเราเองยังดีกว่าคนอื่นหลายๆเท่าเลยก็ว่าได้เนาะแต่เราก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกันบททดสอบชีวิตเนี่ยบางครั้งมันก็มาแบบสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะดึงสติตัวเองมาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะแบบเบลเจอมากับตัวเองเวลาที่บททดสอบชีวิตเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะสามารถก้าวผ่านจุดนี้ไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะตั้งสติรับมันได้ไหมอะไรเงี้ยเราจะพร้อมสู้หรือเปล่านะช่วงนั้นที่แบบว่าเจอปัญหามาหนักหนักหน่วงแบบแทบจะดึงชีวิตตัวเองไม่ได้เนี่ยก็แบบโอ้ยกว่าจะตั้งสติได้ก็โคตรนานเลยทุกคนมาคราวเนี้ยมันเป็นเรื่องจิ๊บๆแหละแต่สำหรับเบลบางทีมันก็แบบว่าต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนาะเพราะว่าบางครั้งอะเราก็แบบว่าท้อไปหมดมันก็ดึงสติตัวเองกลับมาไม่ได้นะทุกคนในหัวสมองเบลอะเวลาที่เจอเรื่องท้อเบลก็จะคิดไปหมดเลยนะทุกคนว่าทำไมวะทำไมต้องแบบ ต้องเกิดแต่กับเบลนะ บางทีแบบว่าเบลไม่ได้เจอเรื่องอะไรที่มันแบบดีๆหน่อยเหรอ บางทีแบบไม่ต้องเหนื่อยเลยได้ไหม เราจะได้รับสิ่งดีๆมาเลยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เคยมีเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาก็แบบว่า เจอแต่แบบเนี้ยต้องทดสอบต้องนู่นต้องนี่อยู่ตลอดเวลา มันก็เลยเป็นแบบ มันเลยทำให้น้ำตาเบลเนี่ยร่วงออกมาโดยที่แบบ คือแค่คิดเฉยๆอะน้ำตามันก็ร่วงออกมาแล้วอะทุกคน ความรู้สึกตอนนี้เบลก็คงจะเหนื่อยมั้งทุกคนเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแบบถาโถมเข้ามาแบบในความรู้สึกเรา มันก็เลยทำให้เราแบบว่าดาวน์มากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าการดูแลลูกเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เบลเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เบลก็ไม่ได้ไปใส่อารมณ์กับลูกนะ คือก็เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ พาลูกกินข้าวอาบน้ำเข้านอนตามปกติ ถึงเวลาสอนการบ้านก็สอน เวลาไปส่งโรงเรียนก็ไป ตื่นมาตี 5รีดผ้าอะไรเงี้ย รดน้ำต้นไม้ของเบล เบลก็ทำไป แต่เราก็จะคิดอยู่ในหัวเฉยๆว่าความรู้สึกทำไมมันเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ย แต่บางทีคิดว่าทำไม ทำไม ทำไมอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเรายืนอยู่ในจุดเนี้ย เราไม่สามารถที่จะแบบว่าให้มันเป็นอย่างที่ใจเราคิดไปซะทั้งหมดเลย มันก็ไม่ได้เนาะ แต่บางครั้งมันก็ท้อ มันก็แบบมีน้ำตาบ้างอะไรอย่างงี้แหละทุกคน ในชีวิตเนาะ คนเรามันก็ต้องเป็นทุกคนแหละ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเบลนะ เบลคิดว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนเบลเหมือนกันนะ
ดูบ่ อันซ้อนเนี่ย
จะเจอเรื่องท้อแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ต้องพาลูกกินข้าวนะคะ ทุกคนคะ กินข้าวให้มันแซ่บๆเนาะ สู้กับความทุกข์ที่มันเข้ามาในใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอันไหนก็ตามนะ เด้งสู้มันโลดค่ะ ทุกคนค่ะ เบลก็เด้งไปร้องไห้ไปนะ แต่ว่าเบลอะเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากเลยทุกคน น้ำตาแตกง่ายมากๆเลย เวลาที่เจอเรื่องอะไรที่มันอ่อนไหวแล้วมันสิร้องไห้ ยิ่งถ้าพูดแบบว่าพ่อเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องตาเรื่องยายเรื่องคิดถึงตาคิดถึงยายเนี่ยแบบโอ้ร้องไห้แบบเก่งมากเลยนะทุกคน มันเป็นอีหยังที่แบบว่าเซนซิทีฟกับความรู้สึกอะ มันจะร้องไห้ง่ายมากเลย เอาแต่เรื่องเศร้าๆมาฝากทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เบลก็กินข้าวกับพี่อดินเสร็จเรียบร้อยเนาะ เบลก็ ออกไปรับน้องอนานะคะที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะช่วงประมาณบ่าย 2เนาะพอไปรับลูกกลับมาแล้วเบลก็ให้เด็กๆเล่นอยู่ที่บ้านพี่เตยนะคะ แล้วเบลก็มาตักดินเพื่อที่จะไปผสมดินปลูกต้นถั่วลันเตาของเรานะคะ มาขอดินที่บ้านป้านี่แหละเพราะว่าป้าเบลสั่งดินมาหลายรถอยู่แล้วมันกองอยู่หน้าบ้านมันเหลือเยอะไงทุกคนเบลก็เลยมาขอแกสักกระสอบหนึ่งเนาะเพื่อที่จะไปเอาดินอะใส่ถุงที่ว่าเราจะไปปลูกถั่วลันเตาใส่ถุงนั่นแหละทุกคนเบลจะไปผสมดินเพิ่มสารอาหารให้เขาด้วย แล้วก็ใส่ดินปลูกที่เราซื้อมาด้วยนะคะ ดินอันนี้มันเป็นดินเหนียวนะทุกคนเวลาที่รดน้ำเข้าไปมันค่อนข้างที่จะดูดน้ำดีๆนะเพราะว่าสารอาหารในถุงอ่ะมันจะไม่ค่อยเยอะเหมือนพื้นดินไงทุกคนเบลก็เลยจะเอาดินนี้มาผสมกันด้วยนะดินเนี่ยเวลาขนเนี่ยหนักมากเลยนะทุกคนยกแทบจะไม่ขึ้นเนาะเบลก็เอารถป้านั่นแหละขนมาที่บ้านแล้วก็ลากมันมาใส่เบลใช้ดินปลูกประมาณ6ถุงนะคะแล้วก็ใช้ดินอันเนี้ยเกือบไม่เต็มถุงประมาณครึ่งกระสอบนะเทเข้าไปเอากระบะที่เราผสมปูนผสมทรายนี่แหละมาผสมดินนะคะเพื่อที่จะได้ ไม่เปื้อนในพื้นที่บ้านเรานะจะไม่ต้องได้เก็บยากกันนะก็ใส่แบบนี้ไปเลยค่ะดินปลูกถุงเนี้ยไม่ต้องใส่แกบเพิ่มเลยเพราะว่าแกบเยอะมากในดินอะ ต้นถั่วลันเตาของเบลก็โตขึ้นมามากๆแล้วนะพร้อมที่จะตะเกียกตะกายแล้วทุกคนถ้าเบลไม่เริ่มทำแล้วเขาก็คงจะแบบว่าตายไปในที่สุดเพราะว่าใบมันเริ่มเหลืองแล้วแบบทุกคนเขาอยากจะให้เราเปลี่ยนดินให้เขานะเพราะว่ารากเขาเริ่มเยอะเนาะมันก็ต้องเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรให้เขาจะได้เบลแบบมีพื้นที่หาสารอาหารเยอะมากกว่านี้ไงเบลใส่ขี้วัวเข้าไปด้วยนะทุกคนแล้วก็จะผสมกันให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะแล้วดินของเราก็จะเป็นแบบดินที่แบบมีสารอาหารเยอะขี้วัวเนี่ยใส่เยอะก็ไม่ดีใส่น้อยก็ไม่ได้นะทุกคนถ้าใส่เยอะไปมันก็จะเค็มถ้าใส่น้อยไปก็สารอาหารก็ไม่ถึงเนาะเราก็ต้องใส่ในความพอดีก็กะกะเอาว่าอันไหนมันพอดีเราก็ใส่ไปอันไหนมันบ่พอดีเราก็อย่าใส่หลายนะคะทุกคนค่ะผสมให้มันเข้ากันช่วงนี้เราติดใส่แมสนะคะทุกคนเพราะว่าบ่ใส่บ่ได้จมูกเพิงแน่นอนเวลาเราขับรถไปฝุ่นที่บ้านเบลหน้าแล้งนะลมพัดมาฝุ่นเยอะมากก็ให้พี่อดินกับน้องอนาใส่แมสเหมือนกันเวลาที่นั่งรถนะคะอันนานี่จะเป็นแบบว่าไม่อยากใส่แม่หนูถอดได้ไหมอู้ยตีกันมาสุดทางค่ะทุกคนกับลูกนะใส่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ไม่ได้เนาะเบลก็กลัวว่าลูกจะเป็นนู่นเป็นนี่นะทุกคนนะว่าใส่กับบ่ได้สงสารลูกก็สงสารแต่ว่าฝุ่นก็เยอะเยอะคนอื่นเนี่ยเขาเป็นไข้กันหมดนะหลานที่บ้านเบลไปสอบมาวันหนึ่งก็แบบติดไข้ติดไอเจ็บคอมาเหมือนกันเนาะยิ่งอากาศร้อนๆนะยิ่งเราไปกินน้ำเย็นๆเย็นมากๆอย่างเช่นน้ำแข็งเนี่ยเบลเจอมาแล้วกินน้ำแข็งทุกคนกินกาแฟใส่น้ำแข็งอ่ะเบลแทบจะแบบว่าไม่หายไอเลยเบลเลิกกินกาแฟใส่น้ำแข็งแบบนานมากแล้วนะทุกคนไม่ได้กินแล้วก็คงคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วแหละเพราะว่า มันทำให้เราไอเกินไป พอมันไอมากๆนะเบลก็ไม่มีเสียงเนาะไอชนิดว่าเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนใส่กางเกงในอะเบลไปซื้อผ้าอนามัยมาจาก ที่โลตัสใช่ไหมทุกคนเบลไปเลือก แล้วมันมีแบบหลายไซส์มากๆ มี 12มี 42 เซนแล้ว 32 39 อะไรเงี้ย 22 นี้ก็มีใช่ไหมเบลก็เลือกไซส์อันใหญ่สุดเลยทุกคนแล้วก็อันประมาณกลางๆเนาะเพราะว่าเวลาที่เบลเป็นประจำเดือนน่ะเบลจะใส่แค่ซื้อแค่เดือนละครั้งแต่อันเนี้ยได้ซื้อ2ครั้งตอนมาสแกนที่ว่าคิดเงินน่ะพนักงานเขาก็มองอยู่เนาะเขาก็คงจะคิดในใจนะทุกคนว่าป๊าดจะมันใส่อันใหญ่คักแน่เนาะคือสิแบบว่าถ้าแบบไม่เป็นประจำเดือนเยอะมากก็คงจะใหญ่มากๆคือในใจเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่หรอกนะแต่ว่าข้อยเหี่ยวใส่ส่งไปบอกผู้อื่นก็บ่ได้อยากอายเขานะคะทุกคน นี่แหละมันแบบน่าอายมากเวลาไอทีแบบ มันออกมายิ่งเวลาที่เราปวดฉี่นะทุกคนมันแบบทะลักออกมายิ่งกว่าเขื่อนน้ำแตกอะมันฟื้อออกมาเลยทุกคนเบลเคยเห็นแต่แมวไข่หวานแมวเขาอะเขาเยี่ยวทุกคนแบบเสียงเยี่ยวนี่แบบชี้ดังมากทุกคนแล้วเขาก็ไม่อายเราด้วยนะคือเห็นแมวแล้วนั่งขำแมวใช่ไหมสงสัยคงเป็นบาปกรรมมั้งแล้วทีเนี้ยพอเรามาไอฉี่แตกทุกคนฉี่แตกใส่กางเกงโอ๊ยทางออกทางออกบือบือ น่าสงสารตัวเองก็พ้องกันเนาะเจอเรื่องท้อมาก็มากพอแล้วยังมาเยี่ยวใส่กางเกงอยู่มีใครให้มากกว่านี้ไหมความทุกข์ความท้อนี่จะมามอบให้เบลคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะพักบ้างเถอะเจ้ากรรมนายเวรน่ะไม่เหนื่อยบ้างหรือไงติดตามเบลตลอดเวลานี่ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงพักบ้างเถอะไป holiday บ้างก็ได้แล้วค่อยกลับมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไป holiday จักปีนึงจังกลับมาก็ได้บ่หนีไปไสดอกอยู่นี่ล่ะค่ะอีหลีนะฝากถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าจิมาแบบถี่ขนาดนี้ก็เกินไปไหมเบลจะรับไม่ไหวเดี๋ยวจะได้ลาจากเขียนใบลาออกจากโลกใบนี้เด้นี่มันบ่ไหวเด้นี่ไปเที่ยวจักหน่อยก่อนจะกลับมาใหม่ให้เบลพักกายพักใจสักนิดนึงอันนี้เบลเพิ่งกลับมาจากนู่นเบลได้พักแป๊บเดียวนะตีห้ามาหาเบลอีกแล้วในแต่ละวันเนี่ยเบลจะตั้งสติยังไงก่อนนะเอาเบลลองเอาถั่วลันเตาใส่ถุงสีขาวๆแล้วนะทุกคนมันก็ค่อนข้างสวยแต่เบลรู้สึกว่าถุงมันใหญ่เกินทุกคนเพราะว่ามันเปลืองดินมันเปลืองดินมากๆเบลพับถุงลงครึ่งนึงเลยนะเพราะว่าไม่อยากใส่ดินเยอะเนาะดินกว่าจะแบกมาได้โอ้ยหนักมากทุกคนแต่ว่าถุงอันเนี้ยเขาบอกว่าใช้ได้นานถึงแบบประมาณ 4-5 ปีเลยนะเขาบอกนะทุกคนเพราะว่ามันระบายน้ำได้ดีด้วยมันไม่ได้เปื่อยยุ่ยง่ายขนาดนั้นนะคะเราก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้เบลก็เลยสั่งมาทุกคนเพื่อใช้ในระยะเวลาที่ยาวนานเนาะเวลาจะหยิบจับซื้ออะไรก็คิดแล้วคิดอีกนะมันใส่ได้โดนบอ มันใช้งานได้แบบว่าเหมาะสมกับการทำงานเราหรือเปล่านะคะ ทุกคนคะนี่แหละเงินก็แฮงหายากเนาะเวลาใช้เงินเนี่ยอู้ยปลิวสะพัดว่าแม่นว่าลมพัดไปก็ไปนะคะแบงค์ใบเทาๆใบหนึ่งนี่แป๊บเดียวเนี่ยไปตลาดแป๊บเดียวหมดแล้วหมดเลยค่ะบ่อยากไม่แทบไม่อยากกดเงินหรือไม่อยากใช้จ่ายเงินแทบจะอยากไปส่งลูกแล้วก็กลับบ้านไปส่งลูกแล้วก็กลับบ้านบ่อยากซื้อหยังเลยแต่ก็ไม่ได้แหละทุกคนเด็กๆก็จะเจริญเติบโตไปในทุกๆวันเนาะกะสู้กันไปนะคะ ลูกก็กินเราก็ต้องใช้จ่ายนะคะ ทุกคนคะหาให้มันเก่งกินเก่งเราก็ต้องหาให้มันเก่งนะคะ ไม่มีทางนี้ก็ไปหาทางใหม่แล้วกันนะคะ คอยดูแล้วกันว่าเบลน่ะจะสู้กับเจ้ากรรมนายเวรเบลแบบไหนนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ไม่ยอมแพ้เขาคือกันละเอาไปสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะเบลตักดินทั้งหมดแล้วนะ ทุกคนค่ะตักจนว่าเบิดแล้วนะได้ประมาณ 6-7 ถุงนี่แหละทุกคนเบลก็เลยลองเอามาเรียงดูก่อนว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า แต่พอเอามาเรียงแล้วมันก็สวยจริงๆนะทุกคนเบลอาจจะเอาเชือกฟางไปซื้อเชือกฟางมาแล้ว เบลทำค้างของต้นถั่วพูนะในงบประมาณ 15 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าต้นถั่วพูที่เราปลูกเราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาซองละ30 บาทนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็มาซื้อถุงซื้อดินอะไรด้วยเนาะใช้ปุ๋ย มูลขี้วัวก็ต้องซื้อเหมือนกันนะทุกคนทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปเบิดเลยทุกมื้อนี้เนาะเราก็ต้องทำใจเวลาที่เราอยากปลูกอะไรไว้กิน แต่ว่าพูดถึงว่าเวลาที่เราปลูกไว้กินมันก็ได้กินด้วยนะเฮากะถึงจะไม่ได้ส่งออนไลน์เฮากะเฮ็ดรถพุ่มพวงไปหาขายนำบ้านนำตลาดก็ได้ดอกค่ะทุกคนค่ะเบลก็สิอดสาเอานะเพื่อจัดสรรเวลาของเราให้เต็มที่เดี๋ยวน้องอนาก็จะได้ไปเรียนซัมเมอร์แล้วนะคะคือรถรับส่งเราอาจจะมีเวลามากกว่านี้แล้วเราก็จะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ ทุกคนเบลเนี่ยเบลใจเบลนะเบลก็อยากทำนู่นอยากทำนี่เนาะแต่ว่าเราเว้นระยะห่างไปไม่ได้ เพราะว่าลูกก็รอเราอยู่ทุกคนก็เลยไปเฮ็ดหยังตอนนี้นะบ่ได้ได้แต่ว่าใจเย็นๆบางทีก็ท้อบางทีก็เหนื่อยบางทีก็ร้องไห้เหมือนกันเนาะอยากมีเวลามากกว่านี้แต่ว่าทำไงได้เนาะเราไม่มีคนช่วยเราก็ต้องทำใจแล้วค่ะอดทนแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็คงจะเป็นไปได้เองในที่สุด ชีวิตเนี้ยมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจริงๆ สิ่งที่มันได้มาง่ายๆ มันก็มักจะไปจากเราในรวดเร็วในที่สุดเนาะ สิ่งที่มันได้มายากๆ มันก็จะอยู่กับเราได้นานๆนะคะ เหมือนบ้านหลังนี้แหละทุกคน มันก็คงสิอยู่นำเบลไปอีกโดนเติบนะคะ เพราะว่ามันได้มาด้วยความเหนื่อยยากลำบากมากๆเลยทุกคน กว่าสิผ่านมาในแต่ละมื้อกว่าสิผ่านมาได้ในแต่ละวันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยเนาะ นี่แหละบททดสอบชีวิตซะมันเยอะกว่าหมู่หลายกว่าหมู่ก็แม่นเบลนี่แหละ เจ้ากรรมนายเวรก็อู้ยแตกแถวต่อแถวกันวุ่นมึนมา มาบ่มาผู้หนึ่งก็มาผู้หนึ่งนะคะ ออกจากมุมนู้นก็มาเจอมุมนี้ ออกจากมุมนี้ก็ไปเจอมุมนั้น เอาเข้าไปนะจ๊ะ เอาถุงสีขาวมาเรียงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดเบลก็จะมาสานให้มันเรียบร้อยนะทุกคน การสานแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ร้อยไปร้อยมานั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ให้มันเป็นตาข่ายเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ต้นถั่วของเรายึดแล้วก็มีตะเกียกตะกายขึ้นไปด้านบน เบลก็จะช่วยเอาเชือกประคองเขาขึ้นไปนะคะ เบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเลื้อยขึ้นไปจนถึงแบบว่าที่เรา ร้อยขึ้นไปไหม หรือว่าเขาจะต้นเตี้ยๆอยู่แบบนี้ เบลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ วันนี้เบลก็ปลูกครั้งแรกนะคะ รอดูนะทุกคนว่าเขาจะเลื้อยขึ้นไปหรือเปล่านะ ขนาดต้น ของมะเขือเทศอ่ะ เบลยังคิดอยู่ในใจว่ามันจะเลื้อยขึ้นไปด้าน เอาจริงๆมันก็ไม่เลื้อยขึ้นไปสูงขนาดนั้นทุกคน เบลก็ทำไว้สูงมากเนาะ แต่ความเป็นจริงเขาก็ไม่เลื้อยขึ้นไปเลย แต่ว่าเบลก็เอาเชือกนะ ยึดเขาไว้นะคะ เหมือนผูกเขาไว้ให้เขาแบบยืนตรง ไม่ให้เขาแบบนอนลง ต้นมะเขือเทศอ่ะเขาชอบนอนราบไปกับพื้นนะทุกคน แต่ว่าเราก็เอาเชือกดึงเขาขึ้นมาแบบว่าประคองเขาตลอดเวลาให้เขายืนเป็นยืนลำต้นน่ะนะทุกคน แล้วเขาก็ออกลูกกันแบบเยอะนะทุกคน ขนาดเบลไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรือรดแต่น้ำอย่างเดียวนะ เขาก็ออกลูกเยอะนะคะ ทุกคน ก็ดีเหมือนกัน เป็นมะเขือเทศที่ว่าพี่เตยเอาไปใส่ส้มตำนั่นแหละทุกคนเบลใส่ถุงเท้าตลอดเลยนะทุกคนช่วงนี้เพราะว่าเวลาเราขับรถมันก็ร้อนนะ ติดมาตั้งแต่ใส่ช่วงหน้าหนาวนั่นแหละ พอได้ใส่ไปมากๆรู้สึกว่าเท้ามันก็ดีนะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย ไปซื้อถุงมือมาที่มันเป็นแบบว่าครึ่งนึงอะทุกคนให้เห็นแค่ปลายนิ้วเราอะ เวลาที่เราหยิบจับอะไรเราจะได้ไม่ต้องถอดถุงมือ อันบางอันน่ะมันก็เป็นถุงมือที่ safety มันก็ดีนะ แต่ว่าเวลาที่เราทำงานแบบเนี้ยเราใส่ถุงมือแบบนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ใส่แมสใส่อะไรด้วยนี่ป้องกันตัวเองไว้ในระดับหนึ่งก็ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่กับลูกไปนานๆเนาะ ทำไปทำมาก็มืดก็ค่ำเอ้ยทุกคนค่ะ มานั่งป้อนข้าวลูกวันนี้ได้ข้าวเหนียวมาจากบ้านพี่เตย แล้วก็มีไก่ทอดมาจากตลาดนะคะ วันนี้มีตลาดคลองถมที่บ้านเบลนะคะ ก็เลยได้ไก่ทอดมาเด็กๆก็กินข้าวกับไก่ทอดนะคะ กินข้าวเหนียวกับไก่ทอดนะทุกคนก็ป้อนข้าวลูกแล้วก็จะพาเด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอนนะ ทุกคนค่ะ มืดค่ำแล้ว โอ้บรรยากาศเนาะ นะ อยู่บ้านกับลูกก็สุขใจเหมือนกัน แต่บางครั้งมันก็มีท้อ ท้อไม่ได้เอามาโชว์ให้ลูกเห็นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีแต่ทุกคนนี่แหละได้ยินเสียงเบลที่เป็นแบบนี้ เด็กๆเขาโตมาอาจจะมาฟังเสียงเราก็คงจะมาดูอยู่นะ ว่าเบลพูดอะไรไปหรือว่าเบลคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากให้ลูกเครียดตามหรอกทุกคนถามว่าใจสู้ไหมก็สู้นะ เพราะว่าถึงจะอยู่ที่นู่นก็มีก็เหมือนไม่มีมาอยู่นี่ไม่มีจะดีกว่านะคะ ทุกคนคะ เฮาก็อยู่ไปนะคะ บางครั้งมันก็อาจจะมีท้อบ้าง บางครั้งมันอาจจะมีแบบว่าสู้บ้างนะ คนเรามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ไม่ว่าใครก็เป็นเหมือนกันหมดนะ ไม่ใช่เฉพาะเบลคนเดียวนะ ก็สู้กันไปนะคะ ถ้าว่ายังหายใจอยู่ก็สู้ไปแม่มลดละ เอามันจนด่าขาดคุณละ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามเนาะ ทุกคนค่ะ วันนี้เบลก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้จะสระผมด้วยคันหัวแห้งเลยค่ะ หน้าหนาวหมดไปแล้วก็คงจะเห็นเบลสระผมทุกวัน เพราะว่าเบลเป็นคนขี้ร้อนแล้วก็เหงื่อที่หัวออกเยอะมาก มันก็จะเป็นมันๆ แล้วมันก็จะคันๆมากทุกคน ก็จะอาบน้ำสระผมจะไม่ใช้ไดร์เป่าผมนะ จะใช้พัดลมเป่า เพราะว่าอาบน้ำไม่เย็นกับทอพัดลมเป่าวือๆกับชีผมก็จะแห้งไปแล้วผมเบลก็จะสลวยสวยงามนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ